สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกท่าเข็มทิศบนวิวกัน
ตอนนี้วิวจะอยู่ที่ข้างสะโพกด้านซ้ายนะคะ เราพับเท้าขวามานะคะ แล้วเราก็ยกตั้งเข่าซ้ายนะคะ เอามือประคอง support ตัวเองที่พื้นค่ะ ค่อยๆ วิวจะอยู่ตรงกันกับข้อต่อสะโพกนะคะ เราก็ค่อยๆกลิ้งสไลด์ วิวออกไปแบบนี้ค่ะ ให้เท้าของเรา ให้ขาของเราเหยียดตึงค่ะ ข้างซ้ายเหยียดตึงค่ะ เอามือจับ มือซ้ายจับมือไว้ก่อนนะคะ ม้วนสะโพกม้วนต้นขาเข้าด้านในดีๆค่ะ หายใจเข้า แขนขวาแนบหูค่ะ หายใจออกค่อยๆ เอนดึงหัวไหล่ลงมาก่อนนะคะ แล้วเอื้อมมือไปจับปลายเท้า ใครไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่ถึงก็แค่เอื้อมมือจับขอบวิวไว้ จับตรงนี้ก็ได้ นะคะ จับตรงนี้ก็ได้ แล้วเอามือของเราแตะไว้ที่ท้ายทอยค่ะ แล้วเปิดข้อศอก เนี่ย เปิดขึ้นแบบนี้ เปิดหน้าอกบิดตัวนิดนึง แค่นี้พอค่ะ ส่วนคนที่ไปต่อได้ให้ค่อยๆลดหัวไหล่ลง เอามือจับปลายเท้าค่ะ กระดกปลายเท้าเยอะๆนะ แล้วก็ค่อยๆบิดตัวค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นหาเพดาน แล้วค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง คลายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก กลิ้งนิ้วกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างนะคะ ก็พักเท้าค่ะ ซ้ายเข้ามาค่ะ วางวิวให้ตรงกับข้อต่อสะโพกนะ แล้วเอาเท้าขวาของเราวางขึ้นไปบนวิวแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆกลิ้งออกไปตรงๆนะคะ วิวก็จะได้ไม่ไม่พลิกไปพลิกมา อันนี้วิว อันนี้ของครูเกรซเป็น ไม้คล็อกนะคะ ก็จะ ไม่ค่อยจับกันกับ หน้าเสื่อยางพาราสักเท่าไหร่ ถ้าจะให้หนึบต้องเป็นวิวที่หน้าเสื่อเป็น พี ยู นะคะ เป็นยางนะ จะหนึบกว่ากันค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เปลี่ยนข้างค่ะนะ ค่อยๆเอื้อมมือขวาไปก่อน ตามร่างกายเราค่ะ ใครที่ได้เท่านี้ก็เท่านี้เลยนะ ค่อยๆยืดดึงสะดือแล้วเปิด ค่อยๆบิดตัวเปิดขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ไปต่อได้ก็คือให้เอื้อมมือไป จับไปที่ขอบวิว แล้วเอื้อมมือซ้าย ไปจับปลายเท้าขวาค่ะ ค่อยๆลดหัวไหล่ลงขยับร่างกายให้ดีค่ะ แล้วดึง ยืด หายใจเข้าลึก หายใจออกบิดค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นไป ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สองและ หนึ่งค่อยๆคลายค่ะหายใจเข้าลึก และหายใจออกกลิ้งวิวกลับมาค่ะลดเท้าลงมา
ลองฝึกกันดูค่ะ